การพัฒนากฎหมายของประเทศไทยต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง นำความเป็นธรรมและความเสมอภาคมาสู่สังคม คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.จึงได้ก่อตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แนวนโยบายแห่งรัฐ ว่าด้วยกฎหมายและการยุติธรรม มาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บ สาม โดยจัดให้มีกฎหมายเพื่อจัดตั้งองค์กร เพื่อการปฏิรูปกฎหมาย ที่ดำเนินการเป็นอิสระ ทำหน้าที่ในการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายของประเทศ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ครับทาง Bangkok TV นะครับก็กลับมาพบกันเช่นเดิมในช่วงเวลาเดียวกันนี้ครับที่เราจะมาติดตามเรื่องราวสาระน่ารู้ที่น่าสนใจโดยคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายแต่ละท่านนะครับก็จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันมานำเสนอเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันโดยผมยศพรพยุงสุวรรณรับหน้าที่ในการดำเนินรายการนะครับในหลายเรื่องหลายประเด็นครับก็ต้องเรียนว่าทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันมานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายประกันสังคมนะครับโดยท่านอาจารย์สุนีชัยรสเรื่องของ กองทุนพัฒนาสตรีนะครับก็ท่านรองศาสตราจารย์วิรดาสมสวัสดิ์เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็อาจารย์ไพโรจน์พลเพชรอาจารย์สมชายหอมละออกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็มาพูดคุยในเรื่องของกฎหมายด้านความมั่นคงเรื่องปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือคร่าวๆนะครับที่เราได้มีโอกาสนำเสนอไปแต่มีประเด็นหนึ่งที่วันนี้เราไม่เคยได้พูดถึงแบบตรงๆจะแตะแบบอ้อมๆนะครับก็คือประเด็นในเรื่องของแรงงานเพราะว่าเราเคยคุยกันเรื่องของกองทุนประกันสังคมซึ่งก็จะกล่าวถึงจะพูดถึงในประเด็นที่เกี่ยวกับแรงงานบ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้พูดตรงๆอย่างนี้นะครับวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของบทบาทกฎหมายกับการลดช่องว่างทางสังคมในกลุ่มแรงงานมีการพูดถึงอนุสัญญาที่เรียกว่า ไอ แอล โอ นะครับฉบับที่ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบแปด ครับที่ว่ากันว่าบ้านเรายังไม่มีการลงสัตยาบันในเรื่องนี้นั่นหมายความว่าในเรื่องของการลงสัตยาบันในเรื่องนี้นั้นนะครับจะทำให้ประเทศไทยเป็นเหมือนกับประเทศอื่นๆที่มีการลงสัตยาบันตรงที่ว่าถ้าเราลงสัตยาบันในเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายที่มีอยู่ในบ้านเราจะไม่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับเพราะณปัจจุบันยังไม่มีการลงสัตยาบันในอนุสัญญาที่ว่านี้กฎหมายบางส่วนบางข้อ ยังถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอยู่ วันนี้ผมเชิญกรรมการปฏิรูปกฎหมายท่านหนึ่งนะครับ มาร่วมรายการแล้วก็น่าจะให้คำตอบได้ค่อนข้างดีทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของอนุสัญญาที่ว่านี้นะครับ ก็คือท่านอาจารย์ชัยสิทธิ์สุขสมบูรณ์ครับ ท่านกรรมการปฏิรูปกฎหมายวันนี้มาร่วมรายการกับเรานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับพูดถึงในเรื่องของกฎหมายนะครับ กับการที่เขาบอกว่าน่าจะมีบทบาทในการลดช่องว่างทางสังคมในกลุ่มแรงงานได้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของ ไอ แอล โอ อาจารย์มองว่ากฎหมายจะช่วยลดช่องว่างได้อย่างไรตรงไหนครับอาจารย์
ครับ คือก่อนที่จะพูดถึงเรื่อง กฎหมายไปลดช่องว่างนี่ ผมก็ขอพูดเรื่องการลดช่องว่างหรือลดความเหลื่อมล้ำของผู้ใช้แรงงานซะก่อนนะครับว่า
ครับ
มันมันมีจุดประสงค์อะไรมีเป้าหมายอะไรตรงนั้นน่ะมันก็เหมือนว่าตอบโจทย์ว่าเออแล้วไปลดไปทำไม
อืม
ลดไปเพื่ออะไรอ่ะ
ครับ
ก็ก็น่าจะต้องตอบโจทย์ตรงนั้นก่อนคือ คือถ้าลดลดแล้วนี่ลดไปก็เพื่อที่จะทำให้ แรงงานนี่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงาน ให้มันให้มันดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ เวลาเราพูดถึงเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนี่ เรามักจะเข้าใจว่า หมายถึงการเพียงแต่ปรับค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
หรือไม่ก็เข้าถึง เรื่องของ
สวัสดิการทั้งหลายใช่ไหมครับ
สวัสดิการ ทั้งหลายเท่านั้นเองแต่จริงๆมันไม่น่าจะหมายถึง
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่นั้น
นะ แต่มันหมายถึงว่ามันก็จะต้องไปถึงไปหมายถึงการที่ต้องลดความเหลื่อมล้ำเกี่ยวหรือลดความเหลื่อมล้ำเกี่ยวกับเรื่องรายได้การสร้างสิทธิโอกาสหรือสร้าง อำนาจในการเจรจาต่อรองร่วมหรือและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วย
ครับ
ของผู้ใช้แรงงานอันนี้มันน่าจะหมายถึงตรงนั้น ทีนี้ถ้าเรามาดูกฎหมาย กฎหมายแรงงานในบ้านเรานี่ มันมีประมาณถึงสิบสองฉบับ
ครับ
แล้วกฎหมายที่เราเห็นว่าเป็นกฎหมายที่ ค่อนข้างที่จะเป็น รากเหง้าของมันเลย ก็คือ เป็นเรื่องของการทำสัญญาระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างนี่
ครับ
มันก็เป็นฉบับแรกก็คือกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายนี้ก็ประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองสี่แปดหก
ครับ
บับสามเอกเทศสัญญาลักษณะหก นะครับเรื่องการจ้างแรงงาน ไอ้กฎหมายฉบับนี้นะ มันในสถานการณ์ที่โลกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันก็มีปัญหา
ครับ
คือการทำสัญญาเนี่ยมันหมายถึงว่าการทำสัญญาระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ย ลูกจ้างเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
ครับ
ในการทำสัญญา ซึ่งเรามองแล้วมันมีเหตุที่ทำให้ลูกจ้างเสียเปรียบมีมีเหตุอยู่ สี่ประการด้วยกัน
ครับ
ประการแรกนะครับ ที่เห็นชัดก็คือลูกจ้างไม่มีอำนาจต่อรอง
หนึ่งเลยคือลูกจ้างไม่มีอำนาจต่อรอง
นายจ้างมีอำนาจต่อรองมากกว่า นะครับ
ครับ
อันที่สองนี่ นายจ้างนี่มีความรู้ และเฉลียวฉลาดมากกว่า
ครับ
อันที่สามนี่ นายจ้างอยู่ในฐานะที่จะว่าจ้าง ทนายหรือนักกฎหมายมาเขียนสัญญา
ครับ
อันที่สี่นี่ก็นายจ้างมีโอกาสเป็นผู้กำหนดสัญญาก็สัญญาจ้างเป็นเป็นผู้กำหนดฝ่ายเดียว ก็จะทำให้ไอ้สัญญาจ้าง
อืม
ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างนี้ไม่เป็นธรรม
ครับ
ทีนี้กฎหมายฉบับนี้นี่ ก็ถูกแก้ด้วยพระราชบัญญัติต่างๆออกมาอีกหลายฉบับในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่เช่นมีกฎหมายที่ไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องนี้โดยตรงนี่ก็ที่จะต้องมีการปรับปรุงสัญญาจ้างนี่ ให้มันเป็นธรรมขึ้นก็เรียกว่าพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์
ครับ
กฎหมายฉบับนี้แหละที่ที่เป็นเครื่องมือ สำคัญของผู้ใช้แรงงานที่จะ นำไปลดช่องว่างหรือไปถมช่องว่าง และลดความเหลื่อมล้ำของสัง ของสังคม ลูกจ้างได้
อืม
นั่นก็คือเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่ให้สิทธิ์กับผู้ใช้แรงงานรวมตัวกันเพื่อเจรจาต่อรอง
ครับ
หรือเพื่อปรับสวัสดิการหรือปรับคุณภาพหรือพัฒนาชีวิตให้มันดีขึ้น
ครับ
คือกฎหมายฉบับนี้และอีกฉบับหนึ่งก็คือกฎหมาย พระราชบัญญัติ รัฐวิสาหกิจนะครับมีอีกฉบับหนึ่งซึ่งกฎ
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ก็ใช้กับพนักงานรัฐวิสาหกิจซึ่งถูกแยกออกไป
อืม
นี่นี่นี่ผมพูดถึงสองฉบับที่เกี่ยวข้องนะทั้งมันมีถึงสิบสามฉบับแต่ในสิบสามฉบับนี้ผมก็จะไม่พูดถึงละผมจะพูดถึงแค่สิบสองฉบับนี้
ครับ ครับ ก็คือหมายถึงว่าที่มีการปรับมีการแก้มาก็มากแต่ว่าที่ชัดเจนมากที่สุดในเรื่องของการให้ลูกจ้างมีอำนาจต่อรองซึ่งอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ
อ่า ใช่
ก็คือในเรื่องของพรบแรงงานสัมพันธ์ที่ว่านี้นะครับอาจารย์
ใช่ ทีนี้ไอ้พรบแรงงานสัมพันธ์เนี่ย มันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการรวมตัวการปรับปรุงสวัสดิการปรับปรุงสภาพคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้นหรือหรืออะไรต่างๆมันก็ยังไม่สอดคล้องกับอนุสัญญาแปดเจ็ดเก้าแปดซึ่งเป็นมาตรฐานแรงงานสากลแต่ตรงนี้
ครับ ครับ
ก็ ก็มีการเคลื่อนไหวจะมีการแก้ไขกันต่อไปซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อพูดถึงไอ้เรื่องอนุสัญญาแปดเจ็ดเก้าแปด
อืมที่ที่เราจะได้ยินคำว่า ไอ แอลโอ
ใช่
ครับอาจารย์คืออะไรครับ
ครับ อนุสัญญาสัญญานี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปถึงตรงจุดนี้เนี่ยเราก็น่าจะมาพูดกันถึงเรื่องว่า ไอ เอล โอ คืออะไรซะก่อน
ครับใช่ครับ
นะ ฮะอนุสัญญา แปดเจ็ดเก้าแปดนี่ เดี๋ยวจะมาพูดว่ามันคืออะไร แต่จะพูดถึงว่า
อืมแต่ว่าเอา ไอ แอลโอ
เอาไอ
ก่อนโอเคครับ
ไอ แอล โอ เนี่ย ชาวบ้านก็คงไม่รู้นะ <laughs> ว่าหมายถึงอะไร
ครับ
คือคือมันเป็นองค์กรระหว่างองค์การระหว่างประเทศ ซึ่งชื่อเต็มก็คือ International Labour Organization ก็เป็นองค์กรชำนาญพิเศษนะซึ่งก่อตั้งขึ้นมา ตั้งแต่ปีพศสองสี่หกสอง
ครับ
ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง แล้วเป็นองค์กรไตรภาคีระดับโลกที่ต้องการให้รัฐบาลนายจ้างและสหภาพแรงงานทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างความยุติธรรมในในสังคม และ ความเป็นอยู่ที่ดีให้เกิดขึ้นภายใต้ความเชื่อที่ว่าสันติสุขจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืน และถาวรและเกิด ทั่วทุกหนแห่งเนี่ยเพราะมีความยุติธรรมในสังคม
ครับ
ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งใน สี่สิบห้า ประเทศ สมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งองค์กรนี้ที่สำคัญเนี่ยประเทศไทยเราร่วมก่อตั้ง
ครับ
องค์กรนี้ได้กลายเป็นองค์กรชำนาญพิเศษ องค์การแรกของสหประชาชาติ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
อืม
ปัจจุบัน ไอ แอล โอ มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศ
ครับ
แล้วก็มีผลิตอนุสัญญาต่างๆออกมานะครับนี่นี่คือที่มา องค์กรความว่าคำว่าอนุสัญญา ไอ แอล โอ นะครับ
ครับ
ทีนี้ <coughs> วัตถุประสงค์ของ ไอ แอล โอ นี่ คือเมื่อตั้งครั้งแรกนี่องค์การนี้นี่ก็มีวัตถุประสงค์หลัก กำหนดเอาไว้ใน องค์กรของตัวเองอะ ว่าเพื่อส่งเสริมความยุติธรรมในสังคม แล้วก็รับรองและเคารพสิทธิมนุษยชน สนับสนุนให้เกิดความเป็นธรรม ในการใช้แรงงาน ยกระดับมาตรฐานความเป็นอยู่ ที่ดีของลูกจ้าง และให้ความช่วยเหลือ <coughs> ประเทศสมาชิกในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ครับ
อันนี้ตอนแรกที่ตั้งขึ้นมาวัตถุประสงค์ตรงนั้น ต่อมาเมื่อประมาณปีพศ สองสี่แปดเจ็ดเนี่ย ที่ประชุม แรงงานระหว่างประเทศซึ่งจัดขึ้นณ ณนครฟิลาเดลเฟีย ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ลงมติรับรองหลักการสำคัญ ซึ่งถือว่าเป็นอุดมการณ์
ครับ
<coughs> ของ ไอ แอล โอ เนี่ยได้เรียกว่าคำประกาศแห่งฟิลาเดลเฟีย ซึ่งถือว่าเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์ของ องค์กรนี้ขึ้นมาเลย
อืม
คือ วัตถุประสงค์ใหม่มีอยู่สี่ประการด้วยกัน
ครับ
ก็หนึ่ง แรงงานไม่ใช่สินค้า
ครับ
นี่ประการที่หนึ่งครับ สองสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการตั้งสมาคมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความก้าวหน้าอันยั่งยืนอันที่สามความยากจนณที่แห่ง แห่งณที่หนึ่งที่ใดย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญรุ่งเรืองทุกหนทุกแห่ง อันที่สี่มนุษย์ทุกคนโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ความเชื่อและเพศย่อม มีสิทธิ์แสวงหาทั้งสวัสดิภาพทางวัตถุ และ พัฒนาการด้านจิตใจ ภายใต้เงื่อนไข ของเสรีภาพและความมีศักดิ์ศรี
ครับ
ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และโอกาสอันเท่าเทียมกันอันนี้คืออุดมการณ์ ของ ไอ้
นี่คือเหมือนเหมือนเป็นวัตถุประสงค์ใหม่ของไอ
องค์กรนี้ ใช่
แอล โอใช่ไหมครับอาจารย์
ที่เขาตั้งขึ้นมาใช่ใช่
แล้วก็ยังใช้อยู่ณปัจจุบันนี้
และก็เป็น เป็นหลักพื้นฐานด้วยในการกำหนด
ครับ
อนุสัญญาต่างๆที่เป็นมาตรฐานแรงงานสากล
ครับ
อันนี้ก็เข้าไปทำเป็นอนุสัญญาแล้วที่เรียกว่า มาตรฐานแรงงาน หลัก
อืม
และเป็นมาตรฐานแรงงานพื้นฐานด้วย
ครับ
โดยพื้นฐานอันนี้อย่างกรณีอนุสัญญาแปดเจ็ดเก้าแปดนี่ก็จะอยู่ในข้อที่เสรีภาพข้อสองไงเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการตั้งสมาคมเป็นสิ่งจำเป็นอะไรเนี่ยก็ก็อยู่ในพื้นฐานอันนี้เขาไปกำหนดขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็คือ <coughs> ก็คือ วัตถุประสงค์และก็ความหมายของ ไอ แอล โอ ทีนี้การดำเนินงานขององค์การอันนี้นี่
ครับ อ้าวมีการดำเนินงานอย่างไรนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับนี่ก็มีการดำเนินงานคือองค์กรนี้เขาก็จะมีการดำเนินงานก็คือ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับหนึ่งวางนโยบายและโครงการระหว่างประเทศเพื่อปรับปรุง ภาวะความเป็นอยู่และการทำงานเพิ่มพูนโอกาส การมีงานทำและส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
ครับ
สองกำหนดมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศเพื่อให้ประเทศสมาชิกใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติอันที่สามจัดให้มีการฝึกอบรมศึกษาวิจัย เผยแพร่ข้อมูล เผยแพร่เอกสารและข้อมูลข่าวสาร
ครับ
อันนี้ก็เป็นการดำเนินงานของ ไอ แอล โอ ที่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 กำหนดขึ้นมานะครับอันนี้ก็พูดสรุปก็คือ
ครับ
ไอ แอล โอ คืออะไรก็มีวัตถุประสงค์อะไรและมีการดำเนินงานยังไง
ครับ
นะทีนี้ เรามาพูดกันถึงประเด็นต่อมาเลย
ใช่ใช่ครับ คือจริงๆ อย่างที่อาจารย์พูดไปเนี่ยคืออนุสัญญา ไอ แอล โอ เนี่ยเป็นภาพกว้างๆ ซึ่งมีหลายฉบับมากนะครับถ้าจะว่ากันจริงๆ
ใช่ ครับ
แล้วแต่ว่าที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยคือหลักที่เป็นพื้นฐานในด้านสิทธิมนุษยชนที่อาจารย์เคยบอกไว้ก็คือ
อ่า ครับ ครับ
แปดเจ็ดเก้าแปด ที่ว่า
ครับ
นะครับ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าอนุสัญญา
ครับ
ไอ แอล โอ เอาที่ แปดสิบเจ็ด ก่อน
ครับ
สาระสำคัญคือตรงไหนอย่างไรครับอาจารย์
ครับครับเอาตรงนี้ก่อนเอาอย่างนี้ อนุสัญญา มันมีเยอะเยอะนะที่ไทยรับรองแล้วก็
เยอะใช่ไหมครับ
ทีนี้ สาระสำคัญของอนุสัญญาแปดเจ็ดเก้าแปดนี่
ครับ
อนุสัญญาแปดเจ็ดนี่ก็ก็คือว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคมและการคุ้มครอง สิทธิในการรวมตัว ซึ่งมี สาระดังนี้นะครับหนึ่ง
ครับ
นายจ้างและคนทำงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนทำงานในภาครัฐหรือเอกชนไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบหรือแรงงานนอกระบบพวกเขามีสิทธิ์ที่จะรวมตัวจัดตั้งหรือเข้าเป็นสมาชิกองค์กรของตนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนได้อย่างอิสระโดยไม่จำเป็นต้องขออนุญาตล่วงหน้าจากหน่วยงานใดๆ
อืม ครับ
ก็แปลว่าข้าราชการนี่จะตั้งสหภาพก็ได้
ครับ
แต่เขาก็มีข้อยกเว้นนะตำรวจ
อ่าอ่าครับ
ยกเว้นทหารตำรวจห้ามตั้ง แต่
ครับ
ทุกข้าราชการนี่ก็ถือว่าเป็นแรงงานแต่เมืองไทยเรามันไม่ใช่
ครับ
อ่านี่นี่ประเด็นที่หนึ่ง ทีนี้การรวมตัว อันที่สองนี่การรวมตัวนั้นน่ะเป็นไปอย่างเสรีปราศจากการเลือกปฏิบัติ อันเนื่องมาจากความแตกต่าง ทางด้านเชื้อชาติ อาชีพศาสนาแพทย์ อายุไอเพศนะอายุความคิดเห็นทางการเมืองสีผิวของเขาเหล่านั้นนี่ประเด็นที่สอง
ครับ
ที่ที่ที่เป็นใน สาระสำคัญ
อืม
ของอนุสัญญาฉบับนี้ อันที่สาม มีเสรีภาพ ในการที่จะยกร่างธรรมนูญหรือข้อบังคับองค์กรของตนเอง
ครับ
และคัดเลือกผู้แทนของตนเองและการจัดบริการบริหารองค์กรของตนเองโดยที่รัฐจะต้องหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปแทรกแซงหรือจำกัดสิทธิดังกล่าว อันที่สี่องค์การนายจ้าง และองค์การแรงงานมีสิทธิและเสรีภาพที่จะจัดตั้งหรือเข้าร่วมกิจกรรม และเป็นสมาชิกขององค์การระดับสหพันธ์หรือสภา
ครับ
รวมทั้งองค์กรระหว่างประเทศได้ อันนี้คือ อนุสัญญาแปดเจ็ด เฉพาะฉบับแปดเจ็ด
อันนี้อันนี้คือที่เป็นสาระสำคัญ
ครับของของไอ้ฉบับนี้ ทีนี้ เรามาดูสาระสำคัญของ
อ่าอนุสัญญา ไอแอลโอฉบับที่
ฉบับที่เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด บ้าง
ว่าด้วยสิทธิในการรวมตัวและการเจรจาต่อรอง
ครับ
ก็มีสาระอยู่ข้อที่หนึ่งรัฐต้องคุ้มครองสิทธิ ในการรวมตัวการ กระทำใดๆอันเป็นการเลือกปฏิบัติในการจ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การกระทำที่ทำให้แรงงานไม่สามารถเข้าร่วมสหภาพได้
ครับ
หรือต้องออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพหรือการเลิกจ้าง เพราะการเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานหรือมีส่วนร่วม ในกิจกรรมของสหภาพแรงงาน
อืม
อันที่สองรัฐมีหน้าที่ต้องให้ความคุ้มครอง แก่องค์กรของนายจ้างองค์การแรงงาน ให้ปลอดจากการแทรกแซง
ครับ
ซึ่งกันและกัน อันที่สามรัฐต้องดำเนินการพัฒนากระบวนการต่างๆให้กฎหมายคุ้มครองสิทธิในการรวมตัวและการเจรจาต่อรองสามารถบังคับใช้ได้จริง
ครับ
อันนี้ เป็นอนุสัญญาสองฉบับ ซึ่ง ถ้าเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรา
อืม
ที่มีกฎหมายแต่ว่าแนวปฏิบัติเนี่ยทางฝ่ายนายจ้างรัฐไม่ได้สนับสนุนอย่างนี้มีเวลาไปตั้งสหภาพก็ไปพอไปยื่นจดทะเบียนก็ถูกเลิกจ้าง
ครับ ครับ
อย่างมีกรณี บริษัทข้ามชาติ เค เอฟ ซี เขาไปจดทะเบียน
ครับ
แล้วก็พอไปตั้งสหภาพเขาถูกเลิกจ้างอย่างกรณีตัวอย่างแล้วก็ต่อสู้ในคดีตั้งสองปี
อืม
กว่าจะ ชนะ ได้รับชัยชนะแต่ได้รับชัยชนะก็เข้าไปอยู่ในบริษัทเนี่ยแทนที่จะเกิดความเข้าใจร่วมกันแต่ก็ปรากฏว่านายจ้างก็ถูกมอง
ใช่ใช่ ก็ก็ถูกมองว่าเป็นเป็นตัวประหลาด
ใช่ นี่นี่นี่คือประเด็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแต่ถ้าถ้ารัฐเอาใจใส่หรือว่า
นะครับ
มีความเข้มแข็งในการดูแลเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดเหตุอย่างนี้ถ้ายึดถือแนวปฏิบัติอันนี้อันนี้นี่เป็นตัวอย่างที่สนับสนุนตัวนี้
ครับ
ที่ทำให้เห็นว่าเออทำไมเราถึงเรียกร้องกันให้เกิดการ สนับสนุนในประเด็นเหล่านี้
ครับ
นะครับ
คือคือเหมือนถ้าเราจะมองสาระสำคัญของอนุสัญญา ไอ แอล โอ ทั้งแปดสิบเจ็ด
ครับ
และ เก้าสิบแปด ถ้าจะพอสรุปได้ประมาณว่าเป็นการส่งเสริมให้แรงงานเนี่ยรวมตัวกันมากขึ้นมีสิทธิเสรีภาพในการเรียกร้อง
ครับ ครับ ครับ
มีบทบาทมากขึ้นจากเดิมที่เคยเรียกร้องอะไรก็ตามต่อนายจ้างหรือผู้ประกอบการที่ที่น้อยในสมัยนี้
ครับ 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 ครับ
คือให้มันเพิ่มขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์โดยที่ไม่ไม่ถูกมองว่าเป็นเรื่องที่แปลกหรือมองว่าเป็นตัวประหลาด
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับคือคือ ถ้า ประเทศไทยเรานี่ได้เข้าใจ สิทธิและก็เคารพสิทธิ
ครับ
ซึ่งกันและกันนี่ ทุกอย่างมันก็เป็นไปโดยการราบรื่น
ครับ
ลูกจ้างกับนายจ้างนี่ถ้าพูดกันจริงๆแล้วนี่ ก็ไม่ใช่ใครอื่นน่ะก็เป็นหุ้นส่วนในการทำงาน
ใช่ใช่ครับ
นายจ้าง
ก็ก็ต้องการลูกจ้าง
ลงเงิน ลูกจ้างเป็นผู้ลงแรง
ครับ
ก็ทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมงาน แต่ทำไมต้องมาขัดแย้งกันโดยเรื่องเหล่านี้
อืม
นั่นนี่คือ ประเด็นที่ว่า สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมรับไอ้อนุสัญญาฉบับนี้
ครับ
ทั้งๆที่ไม่น่าจะมี
เออที่ที่พูดถึงตรงนี้ทำไมครับอาจารย์
นี่ไงผมถึงบอกว่า
อาจารย์วิเคราะห์ไว้ยังไงครับ
ผมก็มองว่า ประเด็นที่หนึ่ง รัฐบาลอาจจะกลัว แล้วก็ระบบการปกครองเรายัง ยังเป็นการปกครองแนวดิ่ง
ครับ
คือพูดง่ายเลยระบบอุปถัมภ์อยู่ ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่อยากให้ลูกจ้างมามีส่วนร่วม เพราะไอ้นิยามที่ต้นๆเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่า นายจ้างกับลูกจ้าง ความจริงเนี่ย มันน่าจะเป็น ผู้จ้างผู้ว่าจ้าง
ครับ
กับผู้ทำงานหรือคนทำงาน มันควรจะเป็นความสัมพันธ์อย่างนั้นแต่เพราะว่าไอ้นิยามตรงนี้แหละมันทำให้เกิด ว่าไอ้นี่เป็นลูกเราต้องถูกปกครองไม่มีสิทธิ์ถือจะมาเรียกร้องได้ยังไง
อืมอืม ครับ
ทีนี้โลกเรามันเปลี่ยน เศรษฐกิจมันก็เปลี่ยนเรา ยอมรับระบบทุนนิยม
ครับ
แต่มันก็แปลกว่าทำไมเราไม่ยอมรับกลไกการเจรจาต่อรอง
ครับ
ไอ้กลไกจะมันเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจเสรีอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ลูกจ้างไม่สามารถมาเจรจาต่อรองได้
อ่าใช่ใช่
และไปจำกัดสิทธิ์แล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรที่ใหญ่หลวงเลยในมุมมองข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 องภาคแรงงานนะที่เขาเป็นลูกจ้างในฐานะเป็นหุ้นส่วนก็ช่วยกันสร้างพัฒนาองค์กรร่วมกันคิดร่วมกันทำนะมันก็ทำได้ในจุดนี้นี่คือประเด็นที่มันแปลกสำหรับสังคมไทยเราเพราะสังคมไทยถ้าจะเข้าสู่อาเซียนเนี่ยเราต้องเปิดเสรีมากเพราะว่า
ครับ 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 ใช่ใช่ครับ
คนนอกก็จะเข้ามา
ใช่ครับ
ถูกไหมพอเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเอ่ออะไรล่ะต้องเคารพสิทธิ์ของเขา ต้องให้ให้ให้เขามีสิทธิเสรีภาพเท่ากับคนไทย
ครับ
เวลานี้เราควรจะ มองความมั่นคงอีกมิติหนึ่งแล้ว
ครับ
ไม่ควรมองมั่นความมั่นคงว่าต้องมีเขตแดนต้องใช้อาวุธป้องกันประเทศแบบสมัยก่อนแล้ว
ใช่ใช่ ที่ที่เราจะกลัวกัน
เออเดี๋ยวนี้มันโลกไร้พรมแดนแล้ว
และอ้าง ในตอนนี้ครับ
ใช่ไหมครับมันโลก
แล้วมันควรจะมองมั่นคงตรงไหนครับอาจารย์
ใช่ มั่นคงมนุษย์สิเราต้องมองมนุษย์นี่สำคัญเพราะเวลานี้ถ้าเราจะพัฒนา
มนุษย์ ครับ
ไปสู้ไปแข่งขันไปโกลบอลออกไปต่อสู้ตลาดโลกเนี่ยเราต้องพัฒนาคน
ครับ
ทีนี้การพัฒนาคนก็ต้องให้สิทธิ์คนต้องเคารพสิทธิ์คน
ครับ
นะครับนี่นี่คือประเด็นที่ คิดว่าทำไม รัฐบาลจึงไม่ยอมรับ
ครับ
อนุสัญญาทำไมแรงงานถึงจะขับเคลื่อนให้ยอมรับไม่ได้ตรงนี้นี่คือเป็นมิติที่สำคัญสำหรับ ของไทยใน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 ยุคนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ แรงงานก็กำลังขับเคลื่อนเพื่อให้รัฐบาลยอมรับนี่รัฐบาลกำลังแก้ไขมาตราหนึ่งเก้าศูนย์รัฐธรรมนูญเนี่ยความจริงเนี่ยกระบวนการอย่างนี้นี่รัฐบาลรับรองได้
อืม
เพราะไม่ต้องเข้าสู่สภาแต่ในส่วนของรัฐบาลบอกว่าต้องเข้าไปแก้ไขซะก่อน
ครับ ครับ
ในแก้ไขมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ในรัฐธรรมนูญซะก่อนถึงจะ ยอมรับรองอนุสัญญาฉบับนี้
อืม
ซึ่งความจริงมันไม่ต้องไปทำอย่างนั้นได้เลยนี่นี่เรื่องก็เลยค้างอยู่รัฐบาลชุดที่แล้วก็ก็กำลังจะทำจะรับรองก็อ้างอย่างเดียวกัน
ใช่ไหมครับ ครับ
มารัฐบาลชุดนี้ก็ อ้างอย่างเดียวอีกเหมือนกันเพราะมันอยู่ที่ข้าราชการ
ครับ
ข้าราชการต้องการควบคุมและกำกับ
ครับ
ไม่ให้
คือมันเหมือนเป็นการ
ใช้ระบบนั้นนี่นี่นี่คือ
เคยชิน ครับบนสั่งลงล่างฟังส่วนกลางอย่างเดียว
ครับนี่นี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข
ครับ
นะฮะ
ครับอาจารย์ท้ายสุดจริงๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีข้อเสนอของคปก.กับประเด็นนี้ครับอาจารย์อาจารย์เสนอว่าควรอย่างเร่งด่วนเลยใช่ไหมครับที่ควรจะลงอนุสัญญาในลงสัตยาบัน
ครับ ครับ
เรื่องของอนุสัญญาสองฉบับที่ว่านี้
ควรจะต้อง ขับเคลื่อนแล้วก็ควรจะให้สัตยาบันเพราะว่า
ครับ
มันเป็นพันธกรณีระหว่างประเทศ ที่เราเป็นสมาชิกเขาแล้ว
ครับ
ไม่นั้นเราจะถูกว่ายังเป็นประเทศด้อยพัฒนาเพราะเรากำลังกลายเป็นประเทศ
ครับ
พัฒนาเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพันธกรณีระหว่างประเทศ แล้วเราก็เป็นสมาชิกก่อตั้งก็ควรจะ ยอมรับและรับรองให้สัตยาบันใช่
ครับ
นี่นี่คือประเด็นที่คปก.คิดว่าน่าจะ รัฐบาลน่าจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทบทวนเพื่อ เปิดประเทศสู่อาเซียนในอนาคตเนี่ยเพราะเราจะเปิดประเทศแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้คือเป็นมิติที่เราคิดว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ก่อส่วนรวมมากกว่า
ครับคือคืออย่างที่อาจารย์พูดมาว่าเรื่องของอนุสัญญา ไอ แอล โอ แปดเจ็ดเก้าแปด เนี่ยเป็นหลักการพื้นฐานด้วยซ้ำไป
ครับ
ในด้านสิทธิมนุษยชนคือถ้าเรายังไม่สามารถผลักดันตัวนี้เข้าไปให้มีการลงสัตยาบันได้เท่ากับกฎหมายอื่นๆมันก็จะยากตามไปด้วยเพราะว่าอันนี้คือหลักพื้นฐานจริงๆใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นหลักพื้นฐาน
ครับเอาละครับก็น่าจะทำให้หลายคนได้เห็นได้นะครับว่าบทบาทของกฎหมายกับการลดช่องว่างทางสังคมอันนี้สำคัญทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นหรือว่าไม่ใช่เพียงแค่สวัสดิการที่ดีเรื่องของการมีเรียกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรื่องของสิทธิมนุษยชนอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับในสัปดาห์หน้าอาจารย์ชัยสิทธิ์เนี่ยยังมาร่วมรายการเช่นเดิมเป็นเรื่องของยังอยู่ที่การลดช่องว่างทางสังคมในกลุ่มแรงงานครับแต่ว่า จะมองให้ให้ละเอียดมากขึ้นตรงที่มาตรการเนี่ยมีอะไรบ้างมีสิ่งไหนที่เราควรจะรู้และเข้าใจคำว่ากลไกของแรงงานสัมพันธ์ที่ว่าเป็นส่วนสำคัญที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานเดี๋ยวมาติดตามกันต่อวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ชัยสิทธิ์สุขสมบูรณ์ก่อนครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับ
ท่านกรรมการปฏิรูปกฎหมายแล้วก็รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ก็ลากันตรงนี้ครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทาง Bangkok TV วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
การพัฒนากฎหมายของประเทศไทยต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง นำความเป็นธรรมและความเสมอภาคมาสู่สังคม คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.จึงได้ก่อตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แนวนโยบายแห่งรัฐ ว่าด้วยกฎหมายและการยุติธรรม มาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บ สาม โดยจัดให้มีกฎหมายเพื่อจัดตั้งองค์กร เพื่อการปฏิรูปกฎหมาย ที่ดำเนินการเป็นอิสระ ทำหน้าที่ในการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายของประเทศ